คนไทยป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี มะเร็งเป็นหนึ่งในโรค เอ็น ซี ดี เป็นหนึ่งในโรคพฤติกรรม ที่ทำให้เกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักสมดุล ของอาหาร ตอนนี้ความยากของสมดุลของอาหารก็คือมันไม่นิ่ง ช่วงอายุ อย่างช่วงในวัยเด็ก นะ เราต้องการโปรตีนเยอะ เพราะว่าวัยเด็กเนี่ยโปรตีนทำสองอย่างหลักๆ อย่างแรกก็คือทำให้ร่างกายเราสูงใหญ่ขึ้น สร้างเซลล์ สร้างเนื้อเยื่อ สร้างกระดูก สร้างอวัยวะให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งมันต้องใช้โปรตีนเป็นรากฐาน อันนี้ต้องไม่ขาดโปรตีน แล้วสามารถกินได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าระบบขับทิ้งอ่ะ ไม่ว่าจะลำไส้ตับไตมันจะทำงานดีอยู่ ตอนนี้ท่านต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การดำเนินชีวิต ปรับเรื่องของสมดุลอาหารแบบไหนบ้าง ซึ่งมันจะช่วยทำให้ท่านดำรงการมีสุขภาพดีได้แบบยั่งยืน
ไตตับ
นะจากการตรวจร่างกาย และจากการปรับ
หัวใจอ่ะเบาหวาน
สภาวะการใช้ชีวิตการกินอาหารให้มันถูก
ของแม่
เบาหวานร้อยกว่า
ต้อง เน้นนะครับ
ร้อยยี่สิบ
ตามช่วงอายุ
ร้อยห้า
ตามวัยและตามสภาพของ
สาม
โอ้อย่างนี้
สุขภาพด้วย
แต่ละ
คนที่ไม่เจ็บป่วยเป็นโรคไม่มีความเสื่อมของอวัยวะ
กินก็แค่นี้ก็ตามไป
กินแบบ
ไม่มีความเสื่อมของไต
ระวัง
ครับ
ไม่มีความเสื่อมของตับ
รู้จักแต่ว่าไม่มากไง
ท่านก็จะกินอีกชุดหนึ่งแต่ถ้ามีโรคพวกนี้
แต่ทุเรียนก็ร้อย แต่
อืม
ท่านอาจจะต้องจำกัดอาหารบางหมู่
อย่างเงี้ย
ท่านอาจจะต้องลดบางหมู่ลง แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับ
แม่ว่าอย่างเลือดแม่ดีขึ้น
อาหารที่ให้พลังงานทั้งสามชุดนะครับ
อืม
ก็คือโปรตีน
ไม่เวียน
คาร์โบไฮเดรต ไขมัน
ดีแล้วฮะแม่
อาหารที่ให้พลังงานทั้งสามชุดเนี่ย
เรา
เมื่อท่านเข้าสู่ภาวะที่ร่างกายหยุดเจริญเติบโตเนี่ย
ไม่ไปหา
ท่านต้องกินน้อยลง เพราะว่าอาหารหมู่คาร์โบไฮเดรตก่อน
ก็นั่งปฏิหาร ไป
ไปโรงพยาบาล
อันนี้เป็นหมู่ให้พลังงาน
โรงพยาบาลก็นั่ง
ท่านจะมีการใช้พลังงานลดลง ยกเว้นท่านไปออกกำลังกาย ท่านอาจจะไม่ต้องลดคาร์โบไฮเดรต เพราะว่ามันจะเผาผลาญ
นั่งรถไปนอน
พลังงานไปใช้
ไปนอนแม่
แม่
แต่ถ้าท่านไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย ท่านต้องลดคาร์โบไฮเดรตมิฉะนั้นท่านจะสะสมความอ้วนละ
ให้ นั่งรถ มาหน่อยเดียว
สะสมไขมัน
ที่ก็สิบ
แล้วท้ายสุดมันก็นำพวกโรคความดันโลหิตสูง นำพวกโรคเบาหวานมา แล้วก็นำไปสู่โรคอื่นๆ
ว่าหมอเขาอะว่าแม่ดีขึ้นแล้วไม่ต้องไปนั่งรอนาน
ไม่ว่าจะเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบตันหลอดเลือด
แม่ไปตรวจที่วัดดาวบุญ
หรือว่า ในเรื่องของ
อืม
ดาวบุญ
อาหารหมู่ไขมันท่านก็ต้องลดจำนวนลง เพราะว่ามันให้แคลอรี่สูง และที่สำคัญก็คือหมู่โปรตีนที่ท่านจะต้องลดลง เพราะการใช้เพื่อการเติบโตมันจบ มันเหลือแต่การซ่อม
มันเป็น
ซึ่งการซ่อมเนี่ย มันจะใช้ปริมาณโปรตีนเนี่ยไม่มาก
พอตอนเย็น
ไม่เหมือนตอน
สามสี่โมงก็หมดแล้ว
วัยรุ่น ไม่เหมือนตอนวัยหนุ่ม อันนี้ท่านต้องเข้าใจตระหนักรู้
แม่ไปโรงแรมใหญ่
แต่ทุกวันนี้
ใหญ่ไปเลย
เราอาจจะกินอาหารตามคำโฆษณา เพราะเขาบอกว่ากินโปรตีนเยอะดี ซิกแพคเยอะ
มี
นะกล้ามใหญ่
อย่างเงี้ยเขา
แล้วเราก็อาจจะ
จริง
เป็นอะไรฮะ
ใจ อย่างนี้
อภิชาตบุตร
ไม่เหมือน
เราก็เลยซื้อมาฝากพ่อแม่เราด้วย
ก่อน
พ่อแม่เราจะไตวายเพราะเรา เพราะว่ากิน overdose โปรตีนไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่บางครั้งเนี่ย
แต่ก็ไม่เหนื่อยแม่ เดี๋ยวนี้ฉัน
เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ เราอาจจะสร้างโรคภัยไข้เจ็บ
ก็ไป
จากการกินเสียสมดุล กินอาหารบางหมู่มากเกิน โดยขาดการประเมินที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ
เดี๋ยวคงจะให้
ที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า
ไปไปที่ละ
จะขอแบ่งนะฮะอาหารหมู่โปรตีนเนี่ยออกเป็นห้าประเภท ตามความนิยมแล้วก็ตามความเข้าถึง
แต่เขาไม่ได้เจอหมอคนเดิมเลยครับ
ประเภทที่หนึ่งก็คือไข่
นั่นแหละ
นะครับ
อีกคนหนึ่ง
ไข่ก็ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดี เมื่อไหร่ที่ผมติ๊กเครื่องหมายถูกสีเขียว มันจะเป็นโปรตีนสายค่อนข้างสั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปโมเลกุลของโปรตีนนะครับ เห็ด
จริง
ถือว่าเป็นโปรตีนค่อนข้างดี สายสั้น เพราะมันจะย่อยแล้วไม่เกิดของเสียเยอะ
แม่ก็ให้ต้น
ถั่วธัญพืชเป็นโปรตีนสายค่อนข้างสั้น
ครับ
เนื้อสัตว์จะแบ่งเป็นสองสองชุดแล้ว
ห้าวันก็มากรุงเทพเนี่ยก็
ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่
อืม
นะที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตระกูลพวกนี้ไฟเบอร์เหนียว แล้วก็ส่วนใหญ่จะอายุยืน
ไม่น่าเป็นห่วง
มันจะสะสมของเสียไว้เยอะในร่างกายมัน
สมบูรณ์
สารนั้นบางส่วนเป็นสารก่อมะเร็งด้วย เพราะมันอายุนาน
ระวังไม่ให้
บางตัวมันอยู่มาตั้ง สิบห้า ปีแล้ว ยี่สิบ ปีแล้ว เราเพิ่งไปฆ่ามันมากิน
เดินให้ช้า
แต่ถ้าเราไปกินปลาเนี่ยมันอยู่มาได้ สาม เดือน แปด เดือน ปีหนึ่งอย่างมาก มันยังไม่ทำสะสมของเสีย
เท้าไม่สูง
แล้วระบบในร่างกายของมันเนี่ยต่างกับระบบของเรา การเกิดโรคต่างๆ มันเกิดโรคคนละชนิดกัน
ครับกัน
เพราะฉะนั้นไอ้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันถ่ายทอดทางเลือด ถ่ายทอดทางน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นการสะสมของเสียสารก่อมะเร็งเนี่ยมันถึงเราโดยตรง
เป็นวัน
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเนื้อเยื่อมันเนี่ยนะฮะมันยังย่อยยากเน่านานมีของเสียเยอะ
ทำอะไรวัน
ของเสียที่ผมพูดถึงเนี่ยตัวที่เราตรวจจับได้ง่ายสุดก็คือยูเรียไนโตรเจน หรือที่คนไข้โรคไตที่ผมสอนเป็นประจำก็คือ blood urea nitrogen หรือว่า บี ยู เอ็น อันเนี้ยมันสืบเนื่องมาอย่างมาถึงผู้ป่วยมะเร็งด้วย
ว่าเมื่อก่อน
เพราะการที่ผมรักษาคนไข้ ไตเสื่อมไตวายเนี่ย
อย่างนั้น
ตัวนั้น
ผมให้เขาปรับลดโปรตีนลง
แดง
ทำให้ blood urea nitrogen คนไข้ชอบเรียกว่า
ขาว
BUN
คนดำก็เขียว
ตัวเนี้ยลดลง
เขียว
เราก็เลยเราก็เลยได้สืบรู้อีกว่าไอ้เจ้า BUN ตัวเนี้ยมันเป็นสารก่อมะเร็ง
มันมุมโต๊ะ
ตัวนี้พอคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยนะฮะมันขับตัวนี้ไม่ดี เราก็เจอคนไข้ที่มาพร้อมกับ blood urea nitrogen เนี่ยเกินค่าปลอดภัยไปบางคนหลายเท่าตัว ค่าปลอดภัยมันไม่เกิน ยี่สิบห้า บางคนมาด้วย บี ยู เอ็น ห้าสิบ หกสิบ นะซึ่งทำให้ไตเสื่อมต่อเสื่อมต่อ แล้วก็ไตวายในที่สุดเนี่ย พอเราลดค่า
วัดสิงห์
บี ยู เอ็น ลง นะไตดีขึ้น
วัดมีตู้เย็น
แล้วเรามักจะพบว่าคนไข้กลุ่มนี้
ตอน
มีอัตราการเจ็บป่วยเป็นมะเร็งสูงกว่าคนไข้ทั่วไปประมาณ ห้า เท่าตัว เพราะว่ามันมาพร้อมกับเจ้า บี ยู เอ็น ที่เป็นของเสียที่เป็นขยะ มันเป็นขยะของเรา แต่ว่ามันเป็นอาหารให้มะเร็ง
แย่งคนของ
นั้นการรักษาคนไข้มะเร็งเนี่ย ผมก็ใช้สูตรคือลดของเสียตัวเนี้ย
โอ้
เพราะฉะนั้นเวลาเรารักษาคนไข้ไตเสื่อม เราก็รักษาคนไข้มะเร็งไปในตัวพร้อมๆกัน
ใหญ่สูงใหญ่
อันนี้ก็คือเป็นความรู้จากการที่ผมเก็บหน่วยกิต จากคนไข้โรคไตสามหมื่นกว่าคนนะคนไข้มะเร็งเนี่ยแปดพันกว่าคน
ยาย มาบอกว่า ดีแล้ว
ในเวลาเกือบสิบปี
ต้องมานั่งจอง
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ธรรมชาติจริงๆว่า อาหารประเภทไหนเนี่ยมันเป็นอาหารก่อมะเร็ง อาหารประเภทไหนเป็นเป็นอาหารก่อโรค แล้วเราต้องปรับลดอย่างไรนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่เรื่องมโน
ก็จอง จองก็
ไม่ใช่เรื่องที่
ห้าโลนี่ก็ส่งที่เลย
สร้างความแปลก บางครั้งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีอาชีพเขาเรียกยูทูบเบอร์
ห้ากิโลก็เป็น
ชอบสร้างคอนเทนต์แปลกๆเพราะคอนเทนต์แปลกๆมันแชร์เยอะ พอแชร์เยอะเขาได้ค่าวิว
มีทุกอย่าง
บางทีสร้างเรื่องแบบไม่มีความรับผิดชอบเลย ไม่เป็นข้อเท็จจริงเลยเต้ามาเฉยๆ แล้วก็ส่งต่อกัน อันนี้เป็นเรื่องอันตรายสำหรับบางคนที่หาความรู้จาก พวกยูทูบเบอร์บางคนนะครับซึ่ง อาจจะไม่
เรายืน
ไม่ได้เป็นผลดีนะฮะอาจจะเป็นผลร้ายด้วย
เพราะ
เพราะฉะนั้นเวลาท่านหาความรู้เนี่ยต้องหาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ เป็นตัวตนนะครับ ไม่ใช่ที่มันมันประเภทมีของแปลกมาฝากกันประจำเลย ทุกๆวันต้องคิดเรื่องแปลกขึ้นมา เพื่อให้ช่องตัวเองมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับแล้วคนก็หลงผิดอันนี้ผมถือว่าเป็นบาปนะครับ เพราะว่าเป็นการทำให้คนเนี่ยเจ็บป่วยหรือว่าเสียโอกาสในการดูแลตัวเอง ต่อมาก็เอามากลับมาเรื่องที่โปรตีนอีกทีหนึ่งเราพูดไปถึงเรื่องเนื้อสัตว์นะครับก็ให้หลักง่ายๆนะครับที่จำก็คือ
เศร้า
สัตว์ที่มันอายุสั้นอ่ะ
แม่
มันไม่สะสมของเสียไปเยอะแล้วสายพันธุ์มันไกลจากเราเยอะๆนะไม่ใช่สายพันธุ์ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะแตกต่างกัน
ภาพมันต้อง จะทิ้งเลยเนี่ยอ้าวกลับมาหมดแล้ว
ก็เป็นพวกปลาพวกสัตว์น้ำอาหารทะเลนะสัตว์ปีกอันเนี้ยก็ยังพอทานได้นะครับแต่สัตว์ใหญ่ก็พยายามหลีกเลี่ยงเหลือให้น้อยสุด
แต่ชอบ
แล้วท้ายสุดเนี่ยอันนี้อาจจะขัดอกขัดใจบางคน หรือว่าบริษัทการค้าก็คือผมไม่ส่งเสริมให้กินนมวัว
มัน
นะครับ เพราะว่า นมวัวเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่เหมือนนมมนุษย์ แต่ว่าถ้าจะกินนมสัตว์เนี่ย ผมส่งเสริมให้กินนมแพะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าโครงสร้างโมเลกุลของนมแพะกับนมมนุษย์โครงสร้างเดียวกันก็คือโปรตีนมันสายสั้นมันเป็นตัวโปรตีนแอลบูมิน แต่โปรตีนจากนมวัวเนี่ยมันเป็นโปรตีนเคอร์ซินซึ่งสายยาวมากย่อยยาก อันนี้ก็จะส่งผลในบางคนที่เห็นผลทันตาคือบางคนแพ้นมวัวบางคนอาจจะท้องเสียย่อยไม่ได้บางคนอาจจะขึ้นผื่นแพ้หรือบางคนท้องอืดหรือเกิดภูมิคุ้มกันผิดปกติในภายหลังอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องลอง
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหานมแม่มาทานได้ถ้าเรายังอยากทานนมสัตว์แล้วก็เลี่ยงไปทานนมแพะแต่ก็มีข้อเสียนะครับก็คือแพง
เลี้ยง ไม่รู้
แล้วก็หายาก
ไม่เชื่อ
แล้วโดยท้ายสุดเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกินนม เพราะเรามีโปรตีนตั้งเยอะแยะให้เรากินนะครับ ก็เป็นความรู้ที่เราหลีกเลี่ยงได้นะครับอันไหนที่เราจะเลือกกินเลือกใช้เมื่อเราเจ็บโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเราเจ็บป่วยหรือเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง เราต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ ก็ให้ดูภาพ โดยสังเขปนะฮะคร่าวๆเป็นตัวแทน แถบสีน้ำเงิน เป็นโมเลกุลของนมมนุษย์ ก็คือเป็นโปรตีนสายสั้นอันนี้เรียกว่าแอลบูมิน ก็จะมีองค์ประกอบที่เป็นโปรตีนเนี่ยเป็นหน่วยเล็กสุดที่เราเรียกว่ากรดอะมิโน เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนก็คือการเรียงตัวของโทษโปรตีนก็คือการเรียงตัวของกรดอะมิโน เรียงตัวส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นเดียวนะเป็นเส้นยาวๆคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆคล้ายๆเอ่อ คล้ายๆลูกประคำ คล้ายๆสายประคำ ไอ้เม็ดประคำแต่ละลูกแต่ละลูกอันเนี้ยก็คือกรดอะมิโนแต่ละชนิดแต่ละชนิด กรดอะมิโนเนี่ยมันจะมีอยู่ยี่สิบชนิดที่ร่างกายเราใช้ มันก็จะมาเรียงสลับไปสลับมา ทำให้สร้างเป็นโปรตีนได้ infinity ก็คือไม่มีขอบจำกัดว่ามันจะเป็นโปรตีนกี่ล้านกี่ร้อยล้านชนิด มันขึ้นอยู่กับกรดอะมิโนที่มันไปเรียงตัวอันนี้คือพื้นฐาน ทำไมต้องมาพูดถึงตรงนี้เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยดูดซึมสายโปรตีนไม่ได้ มันจะต้องย่อยสายโปรตีนนี้ก่อน ทำให้สายโปรตีนเนี่ย สลายออกเป็นพูดง่ายว่าไปแยกสายประคำออกเป็นเม็ดประคำเป็นเม็ดๆลำไส้เราจะดูดซึมเอาเม็ดประคำหรือว่ากรดอะมิโนเนี่ย ไปเข้าสู่กระแสเลือดแล้วตับเราเนี่ย ซึ่งเป็นโรงงานผลิตสารที่ดีให้กับร่างกายใช้ก็จะเอากรดอะมิโนแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยไปสร้างเป็นโปรตีนขึ้นใหม่ ตามที่ร่างกายมันขอมา ร่างกายมันจะมีระบบขอมาที่ตับ ว่าต้องการสร้างโปรตีนชนิดไหนไปสร้างเซลล์อะไรสร้างฮอร์โมนสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเอนไซม์มันจะเรียกมาที่ตับแล้วตับก็จะเอากรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยเดียวๆเนี่ยมาสังเคราะห์ใหม่เป็นโปรตีนที่ร่างกายเราต้องการใช้ เราก็ไปซ่อมแซมในส่วนที่มันต้องซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นไตหรือว่าเป็นตับของเรามันก็จะเอากรดอะมิโนเนี่ยไปซ่อมสร้างได้ ท้ายสุดโดยสรุปก็คือร่างกายกินโปรตีนเพื่อจะเอากรดอะมิโน ทีนี้ในขบวนการได้กรดอะมิโนเนี่ยมันเกิดของเสียขึ้นเสมอเพราะมันเป็นสายโปรตีน เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ท่านกินโปรตีนสายสั้น เพื่อมันจะได้ย่อยง่าย นะก็ย่อยง่ายแต่ ถึงแม้จะกินโปรตีนสายสั้นโปรดอย่ากินเยอะกว่าที่ร่างกายเราต้องการ เพราะกินเยอะเกิดภาระเกิดของเสีย บี ยู เอ็น สูง กากอาหารเน่ามันก็จะเกิดผลเสียกลับมาที่การมีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในในห้าในในสามชนิดครึ่ง อันเนี้ย เอ่อถ้าเอาผมสมมุติก่อน สมมุติว่าท่าน เอ่อเอาวัยกลางคนนะครับอายุสี่สิบห้า ไม่ตรวจไตแล้วปกติ ร่างกายปกติหมด ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยเนี่ย ท่านกินโปรตีนได้ประมาณห้าร้อยกรัม หรือว่าห้าขีด ร่างกายมันจะใช้ทันแล้วก็ขับทิ้งทัน แล้วก็จะพอดีพอดี โดยโดยอนุโลมนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักตัวไม่เท่ากัน โดยสภาพธรรมชาติ
ไม่ปากกล้วย
เราจะใช้
แรง
สารโปรตีนนะครับที่มันเป็นเส้นยาวๆเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็ต้มต้ม น้ำร้อนฮะ
หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล
แล้วก็เอาไปต้ม
อันนี้ตอนที่เราซ่อมอย่างเดียว
ประมาณ สิบห้านาทีนะ
แต่ถ้าตอนที่เราสร้างในวัยเด็กวัยรุ่นเราจะใช้สองกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล
พอ น้ำน้ำแล้วก็เอา
แต่อันนี้พูดอันนี้อันนั้นเดี๋ยวปวดหัววันนี้เราพูดให้กับวงฟ้าง
พอเดี๋ยวมันสุกแล้วก็ต้มต้มก็ไป แล้วก็
ฟัง
ผมว่ามากิน
เราก็ยึดหลักตรงกลางนะครับคือคือใช้ประมาณสักห้าขีดในคนที่ลำไส้ตับไตดี
เป็นตอนคืน สองลูก
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐานอันหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่ท่านเจ็บป่วยเป็นมะเร็ง
ไม่ไม่งั้นจะไม่เจอมาม่า
ท่านต้องลดลงนะครับ ไม่ไม่ใช่ไปส่งเสริมแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านไป
แม่ เสือ
กินโปรตีนเยอะโดยเฉพาะยิ่งเยอะในภาวะที่ท่านไตไม่ดีด้วยนะท่านจะเกิดบี
ร้านหัวถึง
ยูเอ็นเยอะ เกิดของเสียตัวนี้แล้วมันเป็นสารก่อมะเร็ง
จาน ว่า
อ่าฮะ
แน่นอนมันก็ทำให้มะเร็งแข็งแรง
ซ่อม
พอมะเร็งแข็งแรงเนี่ยท่านก็
ซึ่ง
จัดการกับมันไม่ได้
แก้ได้
ถึงแม้ว่าท่านจะได้เคมีมาช่วยนะครับเคมีมันก็ฆ่าได้ครั้งคราว
ดี ซึ่งบอกจะไม่ไป
เดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่อีก ฉายรังสีมันก็ตายไปบางจุด
เอาเอา
บางจุดที่ไม่ได้ฉายมันก็งอกขึ้นอีก
งั้นใส่ ตะกร้า
อันนี้ก็คือเรื่องของสมดุลทีนี้ทำไม เราต้องกินมีบรรยะบรรยัง ก็อย่างผมให้แถบสีแดงเนี่ย ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นโปรตีนสายสั้น ที่มาอยู่ในแถบสีเขียวนะครับ
หากินยาก ไม่ค่อยมีขายด้วย
เราก็ยังต้องระวังเรื่องของเสียเพราะมันจะมีของเสียจำนวนหนึ่งเกิดขึ้น
คนเอาไปทำไม่เป็น เขาก็เลย
เพราะฉะนั้นการใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ว่าเอาธรรมชาติมาประยุกต์เนี่ย
เหลือไหม
อือหือ
ก็ต้องมีการปรับปรุงนะฮะอาหารทดแทนโปรตีน
ใหญ่
ขึ้นมาใช้ก็โดยการใช้กรดอะมิโนบางส่วนเข้ามาช่วย
หวาน บวม
ในการฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายนะฮะอันนี้เป็นทฤษฎีที่เราใช้อยู่
ผมมามาไว้อีกสองวัน
ก็คือเอากรดอะมิโนโดยไม่ต้องผ่านการย่อยในลำไส้อีก
ไม่ให้นานนะ มัน ดี
มาฟื้นฟูอวัยวะนะครับในจำนวนหนึ่งในระดับหนึ่ง
ก็พอมันเริ่มสุก ขีดแล้วก็
ก็ก็ไม่ลงลึกนะครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นความหลากหลายของแต่ละบุคคลแต่ระดับของไตของการเกิดมะเร็ง
แล้วก็ กินได้
ของความรุนแรงในร่างกายซึ่งอันนี้มันจะเป็นความจำเพาะ
เป็นอาทิตย์ก็ยังมากินอร่อยคืนตัว
อันนี้ก็อาจจะต้อง <coughs> ติดตามในในรายละเอียดในช่องทางอื่นๆนะครับ
มานะ